ทุกคนดูดิ
อุ้ย
ตอนนี้รู้สึกเย็นๆแสบๆว่ะแอบร้อนๆตรงเนี้ยข้างๆจมูกหนังหลุดนะตัวนี้อ่ะดูหนังหลุดจริงๆอันนี้กลัวไม่กล้าแล้วอ่ะก็ไม่เห็นเจ็บเลยเลยมันจะเจ็บอะไรสักเท่าไหร่เชียววะเอาจริงวะตั้งแต่กูใช้มาจริงวะยังไม่เคยเจอตัวไหนเจ็บ
ไม่เอากูไม่ใช้แล้ว
อุ้ยหมดนะหมดเนื้อมันจะหลุดเลยอุ้ยโอ้ ดี โอ้ย โอ้ย ดูดิ พุ่งสู่ ฝากกดไลค์ แชร์ Subscribe Superthankky Channel สวัสดีครับ Superthankky Channel ขอต้อนรับท่านนะครับเข้าสู่ one million TikTok ตื่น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 ตรงนี้ง่วงมากเลยเนาะ สถานการณ์โควิดเกิดขึ้นอ่ะทำให้เราไปไหนไม่ได้เว้ยแล้วเราก็ต้องนอนอยู่กับบ้านคือรู้สึกว่าแบบตอนเนี้ยมันเหงาอ่ะทุกคน ก็เลยหาของเล่นมาเล่นไว้ทุกคนก็เลยไปซื้อเลโก้มา ใช่ <laughs> ก็เลยไปดูใน TikTok กับทุกคนซึ่งมันมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราตื่นขึ้นมาได้เว้ยแต่จำไม่ได้ว่าคลิปเป็นคลิปไหนตั้งไม่แน่ใจว่าต้องดูพี่โซพาวหรือเปล่าหรือดูใครไม่รู้อะคำรีวิวตัวลอกสิวเสี้ยนตัวหนึ่งที่มันโหดมากๆครับทุกคนและตังก็เป็นรู้สึกว่าดีที่ผมไม่รู้แต่ก็ต้องลองก่อนเนาะซึ่งตังอะไปดูคลิปนี้มาเว้ยแล้วต้องพูดมาใน story ไอ จี ว่าใครใช้ตัวนี้บ้างอะไรเงี้ยอยากลองใช้ดีไหมอาจจะจะเปิดตัวเลยก็คือตัวนี้นะครับนี่นะครับทุกคนจิ๋วแต่แจ๋วก็คือลอกสิวเสี้ยนขั้นเทพดูจากโลโก้ข้างหน้าก็คือแบบ
อุ้ยน่ากลัวว่ะ
<laughs> น่ากลัวจริงทุกคนดูดิ
อุ้ย
เหมือนยาดมแล้วเหมือนพวกโป๊ยเซียนหรือมันอะไรเงี้ยที่ข้างในเป็นแบบ
ลองเปิดดิ เฮ้ย มันเหมือนกาว
กลิ่นก็เวอร์ <coughs> ต้องพูดต้องโพสลงไปใน story ไอ จี มีคนเมนเยอะมากนะครับแล้วบอกว่าไดเรกกลับมาเยอะมากว่าพี่แจ๊คหนูเคยใช้อะแล้วคือหนังลอกติดออกมาเลยอะ
โอเค
<laughs> แล้วคนอะลอกปุ๊บแล้วคือเลือดซิบ
หมายถึงซิปรูดผ้า
บายบายนะครับทุกคน ทุกคนคือเลือดซิบจริงๆแล้วก็แบบว่าคือไม่ได้เป็นอย่างที่คิดอะแต่บางคนก็พูดว่ามันหลุดออกมาแบบเยอะมากจริงเว้ย
หรือว่าเกินเวลาเปล่า
ไม่เกินอ่านคำเคลมให้ฟังก่อนว่าคำเคลมก็คืออะไรหนึ่งนำสำลีชุบน้ำอุ่นนะครับเพื่อรูเปิดรูขุมขนอ่าคือตั้งเอาน้ำอุ่นมาแล้วนำครีมลอกสิวเสี้ยนทาบริเวณที่ต้องการลอกก็คือบริเวณตรงนี้นะทุกคนและนำกระดาษที่มาแปะทิ้งไว้
โอเคนั้น
ห้าถึงสิบ นาทีแล้วลอกออกโดยดึงย้อนรูขุมขนทำซ้ำสิบสองครั้ง
อืมเดี๋ยว
อ๋อสองครั้งจะเห็นผลว่าหน้าเนียนขึ้นทันทีหลังล้างหน้าและปิดด้วยน้ำเย็นอีกทีหนึ่งก็คือจริงๆมันเป็นปกติของการลอกสิวเสี้ยนอยู่แล้วไม่ได้ว่าแบบพิเศษวิโสอะไรนะครับแต่แรกอ่านเป็นสิบสองไว้ดูนะเนี่ยดูดิมันเอามาสิบสองวะโง่อันนี้ไม่เกี่ยวกับเขาแล้วโง่ซึ่งเขาบอกว่ามันเหมือนกาวลาเท็กซ์เหมือนแบบพลังช้างสารที่ดึงทุกอย่างออกมาจริงๆแล้วอยู่ดีซิลิโคนกูมันรุดมาเป็นเส้นขึ้นมา
โอเค อุ้ยน่ากลัว ซีโคนไลซีโคนไลไม่รู้
ไม่ทำจมูกไป น้ำร้อนไปแล้วนะครับเอาสำลีนะครับผมลงไปอย่างนี้เลย
เพื่ออะไรอันเนี้ย
เปิดรู
รู
ขุมขนเนาะ
<laughs> อ๋อ
อบเลยว่าอุ่นๆเนี่ยทำอย่างเงี้ย หายใจไม่ออกแล้วเลยอ่ะเยอะหก อ่ะเดี๋ยวผู้ช่วยเราจะทำจะใช้ด้วยถ้าจะบอกก่อนว่าตั้งคนที่แพ้อะไรกับจมูกง่ายมากทุกคนจะรู้ดีใช่ป่ะให้มันอุ่นๆนะครับผมให้มันเปิดนะทุกคนอ่าใช้ทิชชู่เลยนะครับผมซับออกนิดนึง มีเพื่อนทั้งคนหนึ่งเว้ยทักมาหาแต่บอกว่าแตงเคยเคยใช้แล้วอะเลือดซิบเลยนี่ก็เลยบอกว่าเอ้ยงั้นก็ไม่ควรใช้หรอบอกใช้สิ
อืม
เหมือนเกลียดกูเลยอะกูว่า
เหมือนย้อนแย้งนิดนึงเนาะ
ซึ่งกระดาษให้มาเยอะประมาณนึงนะทุกคนนะมาแต่ต้องเริ่มเลยดีกว่า
เต้น
โอ้พระคุณที่สามีลูกทำไว้กับคุณครูครูบาอาจารย์เราหรือว่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้วให้คุ้มครองลูกด้วยนะครับ
เคยบวชมั้ง
ทุกคนดูสภาพของมันนะว่ามันเป็นยังไงดู
ไม่
อย่างนี้นะครับเนื้อจะเป็นขาวๆนะทุกคนนะ
กลิ่นเป็นยังไงอ่ะ
จริงๆมันก็ไม่แรงนะมันเป็นเหมือนกลิ่นกาวๆอ่ะจะคัตบัตรแล้วกันในการความมันขึ้นมานะครับผมเนื้อจะเป็นอย่างนี้เลย
อุ้ย
ถ้าทาเยอะแค่ไหนแต่ก็ไม่รู้หรอก texture บนจมูกกูรู้สึกไม่ดีเหมือนกันนะ
รู้สึกไงอะ
หนึบหนึบ
รู้สึกแสบอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่แสบอะไรนะแต่กลิ่นแรงๆอยู่เหมือนกันมันคือออกแล้วเนี่ยตอนนี้เหรอ เชื่อว่าหลายๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้ก็เคยเคยดูแล้วเหมือนกันแต่เราส่องหน้ากูอยู่ตอนที่กูเลือดออกเชื่อกูป่ะ
อุ้ยเยอะมาก
ต่อไปนะครับผมก็จับตรงนี้แนบเข้าไปอย่างนี้
จริงเหรอ
เฮ้ยข้างจมูกนี่มันไม่โดนว่ะเอาแค่นี้ก่อนให้กูมีชีวิตรอดก่อน
จมูกมันใหญ่อะดิ
มึงเป็นอะไรกับจมูกกูไหมมึงมาต่อยกูมาไอ้ มึงทำเปล่า
ทำ
ซื้อเองดิ
ไม่
ตอนนี้รู้สึกเย็นๆแสบๆว่ะแอบร้อนๆตรงเนี้ยข้างๆจมูกพูดจริงแอบร้อนๆข้างๆจมูก
ไม่เอากูไม่ใช้แล้ว
พวกมันจะเหมือนกาวลาเท็กซ์เลยทุกคนมันคือแบบเขาเรียกว่าเป็นที่ลอกสิวเสี้ยนกาวลาเท็กซ์เลย
จริงเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ยคือไม่เชื่อเลยกูแล้วมั้งโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรารอประมาณสิบนาทีแบบเต็ม limit เลยนะครับว่าจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ คือเวลาทำอะไรพวกนี้ทุกคนอยาก <laughs> คือตะกี้มันมี มันมีคนในไอ้ TikTok ไว้ทุกคนเนี่ยคลิปนี้นะให้ดูจูแฮปปี้
ทุกคนมาเล่นกันค่ะ
อ่ะทุกคนอ่านตามนะนี่คืออะไรบูดอันนี้คืออะไรขูดอันนี้คืออะไรกูด
บุด ขุด กุด
อันนี้คืออะไรหมุดนี่คืออะไรหลุด
หมุด หลุด
ถ้าเจอไฟเขียวให้หยุด
หยุด
กูตอบอย่างนี้เต็มที่เลยเป็นบ้าไฟเขียวให้ไปเนาะ
ชอบอ่ะ
ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณสี่นาทีนะครับ ทุกคนแต่งอะโพสลงไปใน story ไอ จี ว่าเออแต่งน่าจะใช้ตอนนี้แล้วนะอะไรเงี้ยมีคนพิมพ์มาแล้วหนึ่งคนหนังหลุดนะตัวนี้อ่ะดู เนี่ยหนังหลุดนะตัวนี้ หนังหลุดจริงๆอันนี้เขาพูดจริงๆดูดิ
รีบลอกเหอะ
หนังหลุดจริงตัวนี้
เลยสิบนาทีแล้ว
กูโดนแล้วล่ะแล้วกูพอกเยอะด้วยอ่ะยิบหายแล้ว
A few moments later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับครบแล้วสิบนาทีนะครับผมตัวนี้ก็กลัวมากจริงว่าเพราะมีคนทักมาสามคนเลยทุกคนว่าหนังหลุดนะตัวนี้หนังหลุดนะตัวนี้คือเลือดออกนะอะไรเงี้ยแล้วกูพอกไปเยอะมากอ่ะกลัวไม่กล้าแล้วอ่ะหนึ่งเอาละคนนะหาทุกคนอ้า ก็ไม่เห็นเจ็บเลยเลย ทำไมหนังก็ไม่เห็นหลุดเลยวะในหนังกูหนาวะ อ๋อ
มันสรุป
ขอดูหน่อยอุ้ยมองเห็นแล้ว นัดมาลอกตรงนี้นัดมาลอกตรงนี้ทุกคนตอนนี้ตากล้องเรามาลอกด้วยเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวลองให้เขาลอกดูลอกขึ้นนะส่วนขึ้นส่วนขึ้น
ขนนะดิ มันสวนแล้วนะ
ดูจริงๆแล้วขึ้นเนี่ยคือหนังกูหลุดไปหมดเลยเลย นะเขาดูกระจกหน่อยว่ากระจกเป็นไง
เจ็บ
มันจะไม่แห้งเลยวะเนี่ย
ว่ายังอยู่เลยว่ะกูขอลอกอีกทีแล้วกันเขาบอกให้ให้ทำสองที
เออใช่ใช่
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
เออหรือทำผิดวะ
แต่กูออก
ทุกคนเราขออีกทีนึงแล้วกันคือไม่ได้อยากหนังลอกนะแต่หมายถึงว่าสิวตายังอยู่ถ้าเขาบอกว่ามันสามารถดึงออกมาได้เยอะมากแล้วก็พลังช้างสารมากซึ่งอย่างเงี้ยเราดึงชิวแบบก็รู้สึกเตรียมใจเจ็บแต่ไม่เจ็บเข้าใจปะแต่ไม่ดูใน TikTok นะทุกคนคือเขาเหมือนเขาทาบางๆเว้ยเราต้องทาบางๆบ้าง
แสดงว่ามันยังไม่แห้งนะ
เนี่ยหนึ่งก้อนเนี่ยจะลองทาแบบเกลี่ยๆอย่างงี้บ้างอะ
เออ
ต้องลองใหม่นะทุกคนนะเดี๋ยวทาให้มันบางลงนะครับไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้นไหมนะแต่ส่วนตัวคือเฉยๆมากหรือว่าผิดก็ไม่รู้นะทุกคนเม้นต์มาหน่อยนะทุกคนเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งเนาะเจอกันอีกทีมีคน inbox มาหาตรงนี้ทุกคนว่าจะง่าใช้กับหน้าด้วยสิเพราะใช้กับหน้าหน้าแก้มตรงเนี้ยมันทำให้มันสิวเสี้ยนตรงหน้าหรือขนต่างๆมันหลุดออกไปด้วยเว้ยแต่ก็เลยว่าจะลองทำกับหน้าด้วยนะครับทุกคนทำทางหน้าเลย น่าไปแล้ว มันจะเจ็บอะไรสักเท่าไหร่เชียววะเอาจริงๆวะกูรู้สึกว่าจริงๆอ่ะกูไม่ค่อยกลัวอะไรอย่างงี้นะเว้ยเพราะมันมันมันไม่ได้เจ็บตั้งแต่กูใช้มาจริงๆวะยังไม่เคยเจอตัวไหนเจ็บเจ็บจริงๆเลย
จริงเหรอ
เขาต้องบอกทุกคนอย่างนี้นะครับว่าการที่ต้องทำอย่างเงี้ยทำซ้ำว่าไม่ใช่ว่าต้องอยากเลือดซิปหรือต้องอยากหนังลอกนะทุกคนนะแต่ที่ทำเนี่ยเพราะต้องอยากรู้ว่าประสิทธิภาพของมันจริงๆมันดึงออกได้เยอะขนาดนั้นเลยหรอเพราะต้องดูในคลิปของใน TikTok อะแต่ละคนอะคือแบบเยอะมากเนาะเป็นแบบสิบสิบเมตรยี่สิบสามสิบเมตรอะทุกคนแต่ต้องเอามาจึงหนึ่งซึ่งต้องมองจากตาทิพย์กายหยาบของตรงเนี้ยมันมีเยอะมากเขาจะทุกคนแต่ก็รู้สึกว่ากูน่าจะมีเยอะกว่านี้นะแต่ที่ข้างหน้าเนี่ยเพราะมีคนทักมาใน ไอ จี ว่าข้างหน้าลอกข้างหน้าดีนะพวกขนๆอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เชื่อไงไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีถ้าใครบอกว่าพี่จังครับไม่ควรลอกข้างหน้าเมนมาเลยนะทุกคนนะเป็นความรู้ให้ทุกคนด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาสิบนาทีนะครับแล้วมาเจอกันอีกทีนะทุกคนนะถือว่าครั้งแรกเป็น mission fail นะครับผมแต่ครั้งสองต้อง mission complete mission fail ก็คือ
แปลว่าอะไร
mission ก็คือมิดมิดมิดลงไป
พลาด
ชันก็คืออะไรฉัน mission คือจาก mission
โอเคกูไปละ
fail คืออะไร fail fail
คลอโรฟิล ที่มาจากพืชและผักใบชนิด
ไม่ครับทุกคน ไป ให้ยอมรับรับบางไงใครอยากจะทรมาน อ่ะกูรู้เรื่องเลยมั้ง
ระหว่างรอนะคะ
A few moments later.
ตอนนี้ประมาณสิบนาทีนะครับทุกคนเราก็จะมาออกกันนะครับช่วงนี้หายใจไม่ค่อยออกนะเพราะ เดี๋ยวเนี้ยไปโจจมูกเนี้ยอย่าหายใจไม่ออกจริงจริงมันจะเจออะไรเนี่ย มาทุกคนเดี๋ยวเราจะลองลอกกันนะครับไม่รู้เจ็บจะเจ็บหรือเปล่าจะเจ็บแบบเจ็บนิดๆหรือเปล่าเจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะเจ็บมันหมดกันนิดเดียวเจ็บนิดๆนะเจ็บ มาทุกคนเริ่มที่อะไรก่อนดี อู้อ๋อนี่ก่อน
โอเค โอเค
เดี๋ยวขึ้นใช่ปะ อุ้ย
เจ็บไหม
เจ็บจริงแล้ว โอ้ย
เจ็บ
คือแต่ก็ acting เหมือนตอนแหลป่ะเอาพูดตรงเหมือนนะแต่ว่าเจ็บจริง
อะไร ดึงเลยปะล่ะ
อุ้ยเจ็บจริงๆอันนี้เจ็บจริงๆเจ็บมากเจ็บเลย เฮ้ยมันเจ็บมากเลยอ่ะเหมือนแบบเหมือนเนื้อมันจะหลุดเลยอุ้ย โอ้ โอ้ ไม่ไหวโอ้ สิวตันหรอดูดิ เจ็บเจ็บเจ็บตรงนี้บ้าง อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อุ้ย
อ๋อ
อุ้ย น่าจะไม่ไหวแล้วนะคะ
โอ้ยตรงนี้เจ็บมากมันคือหนังอ่อนอ่ะคุณไม่น่าแปะสูงขึ้นมาตรงเนี้ย โอ้ยนี่เจ็บจริง มันฉีดยาชามันเจ็บแบบเจ็บเจ็บอ่ะ อันนี้วันนี้หน่อยนะครับทุกคนไม่มีอะไรเยอะ อ๋อ เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากเจ็บจัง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 เจ็บ อ๋อ นี่เจ็บนี่เจ็บนี่เจ็บ
โอเค
ผมหน้าม้า และนี่แหละทุกคนถึงเวลาแล้วมาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันนะครับซึ่งเรายังมีตากล้องถ่ายในอีกกล้องนึงนะครับตากล้องให้เราหน่อย
ฮัลโหล
ไงล่ะเข้ากันนะนะเพราะผมทุกคนไม่ดูแล้วดูแต่ตากล้องมาทุกคน อุ้ยเจ็บเลยอ่ะกูรู้แล้วคือมันต้องห้ามทาเยอะเว้ยทาแบบพอดีเนื้อจริงๆอ่ะแล้วก็แปะคือตอนเนี้ยมันเจ็บมาก โอ้ย โอ้ย ให้มันจบตรง อ้าย
ทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย
ถ้าถือว่าเป็นสิวหนองเป็นสิวเสี้ยนที่ดีว่าเป็นสีสีเหลืองไม่ใช่สีดำ
เหรอ
ดูดิเยอะจริงดูดิดูดิ เยอะมากทุกคนจริงมองเห็นว่าเนี่ยที่มันแบบเหมือนจะขึ้นขึ้นมาแต่ขึ้นมาไม่สุดไปเพราะเม็ดอาจจะใหญ่มาทุกคนแต่ว่าเม็ดพวกนี้คือเป็นรูเล็กๆๆเต็มเลยเห็นปะเนี่ย
อย่าเพิ่งลอก
เนี่ยตรงเนี้ยคือเยอะจริงเห็นปะรู้สึกวูบวูบที่หน้าด้วยจริงๆเด็กๆไม่ควรทำตามนะครับบริเวณหน้าจริงๆว่าไม่น่าจะช่วยอะไรเยอะเนี่ยจริงๆเรามีที่คีบอย่างเงี้ยเราสามารถคีบแบบบางจุดออกมาได้เลยเว้ยจะคีบให้ดู
จริงเหรอ
เนี่ย บ้าเนี่ยเนี่ย คือเหมือนมันถูกเปิดรูขุมขนไว้ให้แล้วทุกคนแล้วก็เก็บเก็บได้นะเก็บเขาเรียกว่าเก็บงาน
เจ็บไหม
ออกมาได้เยอะเลยดูดิ
อืม ขนลุก
ซึ่งแจ้งก่อนนะครับทุกคนว่าเดี๋ยวเราไปล้างหน้าออกซึ่งเราจะไม่ปิดคลิปแค่นี้นะครับจริงๆอ่ะการลอกสิวเสี้ยนเนี่ยทุกคนหนึ่งเลยคือเมื่อลอกเสร็จแล้วเนี่ยเวลามาหนึ่งวันในการที่จะรู้ว่าสิวมันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับผมบางคนเนี่ยพอลอกเสร็จปุ๊บช่วยทุกคนแล้วพอล้างหน้าเสร็จปุ๊บอะสิวมันขึ้นไว้นึกออกปะมันคือมันเกิดการอักเสบในรูขุมขนหรือว่าบางจุดเนี่ยสิวที่มันขึ้นมามันขึ้นมาแค่ครึ่งเดียวไว้ทุกคนอย่างนั้นอ่ะคือสิวมันจะขึ้นซ้ำเว้ยผมวันนี้ขอตัวไปล้างหน้าให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วปิดคลิปกัน โอเคบาย Good morning นะครับทุกคนตอนนี้ก็ตื่นแล้วนะครับจะมาสรุปคลิปนะครับที่ใช้ตัวนี้ไปเป็นยังไงบ้างนะครับจมูกของตังเนี่ยไม่มีการอักเสบเพิ่มเลยนะครับเมื่อตื่นเช้ามาแต่ว่าขออัปเดตนิดนึงว่าตรงข้างๆจมูกตรงเนี้ยมีความแบบแสบๆตึงๆเล็กน้อยสารภาพนะว่าแอบไปทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเป็นทั้งหมดสามรอบซึ่งจริงๆไม่ควรทำเยอะขนาดนั้นนะซึ่งรอบที่สามก็ยังออกมาเยอะอยู่ทุกคนแบบเยอะมากเล็กๆเยอะมากเพราะว่าอย่างที่บอกคือรอบสองอะพอเราพอกไม่ให้มันหนามากใช่ป่ะตรงจุดมันไม่เล็กๆที่แบบเหมือนจะออกแรงไม่ออกแรงเข้าใจปะทุกคนตั้งก็เลยตัดสินใจแบบอ่ะงั้นขออีกรอบหนึ่งพอออกปุ๊บมันหลุดแบบเยอะมากทุกคนแล้วก็จมูกตั้งคือเนียนมากตอนเนี้ยให้ผ่านไหมส่วนตัวรู้สึกว่าให้ผ่านเหมือนกันนะเพราะว่ามันลอกแบบพลังช้างสารจริงๆอ่ะทุกคนแล้วมันดึงออกแบบดึงออกจริงๆอ่ะเข้าใจปะซึ่งไม่รู้หรอกว่ามันอันตรายหรือเปล่านะจริงๆต้องคิดว่าแอบมีความอันตรายประมาณนึงในความแบบดึงเจ็บๆแต่ไม่ควรทำเพราะทำให้รูขุมขนเนี่ยอาจจะกว้างขึ้นนะครับทุกคนจริงๆอาจจะบอกว่าแบรนด์แต่ละแบรนด์ที่เป็นการลอกสิวเสี้ยนอ่ะมันก็คล้ายๆกันหมดนะครับทุกคนแต่ว่าบางแบรนด์จะมีเน้นแบบบำรุงหรือบางแบรนด์อาจจะแบบว่าทำให้รูขุมขนดูกระชับขึ้นหลังจากที่ใช้แบบมีบำรุงในตัวอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะของแต่ละตัวแต่อย่างที่ตั้งเคยรีวิวไปแต่ละแบรนด์ในที่ทำมาผ่านมาอันนั้นนะคือดีจริงนะทุกคนเพราะแต่ก็ยังใช้อยู่ถึงวันนี้นะครับส่วนตัวนี้ราคาไม่ได้แพงมากนะครับก็ลองไปใช้กันดูนะทุกคนนะน้องๆหนูๆพี่ๆเพื่อนๆลุงๆป้าๆอาก็ใครที่ใช้ก็ศึกษาให้ดีก่อนว่าของแท้หรือเปล่านะครับแล้วจริงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวนี้มีเลขจดแจ้งจดแจ้งหรือปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนนะทุกคนนะดูแค่ว่ามันดึงหมดแค่นั้นเลยถ้าทำอะไรผิดพลาดไปก็ขอโทษด้วยนะครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็ใครจะใช้ยังไงก็เม้นต์มาหน่อยนะทุกคนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบายคิดถึงนะจ๊ะจุ๊บๆทุกคน